กล้องมันนอนลงหรือเปล่า
ครับ
นอนไว้ใช่ไหม
เอานอนไว้ครับ
นอนไว้ดีกว่า
เห็น เมฆว่าอย่างนั้นครับ
โอเค มันยืนนานมันเหนื่อยเนาะ ปกติเห็นแต่มันตั้ง นะ เป็นไงมาหรือยัง
มาแล้วครับ
มาแล้วเนาะ เจริญธรรม ยามค่ำคืน
สาธ
กลับุมาพบกันเช่นเคยเนาะวันนี้พวกเราอยู่ที่ถ้ำแจ้งนะ กลับมาพบปะสนทนาพูดคุยกัน นะ ถ้ำแจ้ง นะ เป็นยังไงสัญญาณภาพโอเคไหม
ภาพเสียงโอเคครับ
พูดคุยกันเรื่องอะไรดีวันนี้
วันนี้อยากจะถามเกี่ยวกับการปฏิบัติวิปัสสนาครับ การปฏิบัติวิปัสสนาเนี่ยเราจำเป็นต้องฝึกสมาธิก่อนหรือไม่ครับ แล้วก็บางท่านสงสัยว่าการฝึกสมาธิถึงขั้น ระดับปฐมฌานเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็น ก่อนที่จะปฏิบัติวิปัสสนา ให้อย่างมีประสิทธิภาพอันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็สมาธิเนี่ย สัมมาสมาธิเป็นองค์ประกอบหนึ่งในมรรค นะมีความสำคัญ ก็คือขาดไม่ได้เลย นะ สมาธิเนี่ยเป็นองค์ประกอบสำคัญ เรียกว่าหนึ่งในองค์ประกอบในทางแห่งมรรค นะในมรรคก็มีสัมมาทิฏฐิ นะสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ นะ สัมมาวายามะสัมมาสติแล้วก็สัมมาสมาธิ นะสมาธิก็เป็นหนึ่งในองค์ประกอบที่ขาดไปไม่ได้ นะ คือตัวของสมาธิเนี่ยมันไม่ใช่เหมือนชื่อมัน คือบางทีคนเนี่ยเป็นสมาธิแต่ตัวเองไม่รู้ว่าตัวเองเป็นสมาธิ <laughs> นึกออกไหม นะเหมือนกับว่า ลองไปตามคนนั้นมาให้หน่อย แล้วก็ไปตามสักไกลเลยที่ไหนได้นั่งอยู่ข้างๆตัวเอง บางทีมันเป็นสมาธิแต่เราไม่รู้ว่ามันชื่อสมาธิ สมาธินี่คือความตั้งมั่น นะความตั้งมั่นแน่วแน่แนบแน่นอยู่ นะความตั้งมั่น คือการที่เรารู้สึกตัวความรู้สึกตัวนี่คือสติ นะสมาธินี่คือความตั้งมั่น ความตั้งมั่นหมายความว่าเราอยู่กับตัวเองได้ด้วย ใจ ที่มันมีความเป็นสมดุลอยู่ นะใจที่มันมีความเป็นสมดุลอยู่ มันเป็นกลางๆอยู่กับความรู้สึกตัวด้วยความตั้งมั่น นะ ทีนี้ถ้าเรา สังเกตเราจะเห็น คือคนที่จะมาเรียนรู้ธรรมะมันก็จะมารู้สึกตัวนี่แหละ นะคนที่จะมาสนใจในการเรียนรู้ธรรมะเนี่ยจะเกิดเป็นความรู้สึกตัวขึ้นมานะความรู้สึกตัวขึ้นมา แล้วก็ มีการเฝ้าสังเกตเห็น อารมณ์เห็นความคิด นะใจที่มีกำลังของความตั้งมั่นเนี่ยจะส่งเสริมให้เราเห็นความคิด เห็นอารมณ์ คือถ้าเราไม่มีกำลังของความตั้งมั่นเราจะไม่เห็นได้เลย นะ จริงๆแล้วเนี่ยสมาธิเนี่ย มีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าอยู่ในระดับไหนเท่านั้นเอง เห็นไหม สมาธิเนี่ยมีอยู่แล้ว แต่อยู่ในระดับไหนแล้วก็ใช้ไปในทางไหนเท่านั้นเอง นะ สมาธิคือเวลาที่เราทำอะไรใจเราจะจดจ่อตั้งมั่นอยู่กับสิ่งนั้น นะ ทีเนี้ยถ้าเราเรียนรู้ในการปฏิบัติธรรม นะโดยที่มีเป้าหมายว่าเป็นไปเพื่อพ้นทุกข์ทีเนี้ยการเรียนรู้นั้นมันจะมาเรียนรู้ในวงของกายใจตน คือเราจะเห็นกายชัดขึ้นเราจะเห็นอารมณ์ชัดขึ้นเราจะเห็นความคิดชัดขึ้น นะ แม้แต่ความตั้งมั่นหรือว่าใจที่เรามัน ไปเกาะเกี่ยวข้องอยู่ จากที่เราไม่เคยเห็นแล้วก็จะได้เห็นมันชัดขึ้น เมื่อก่อนเราไม่เคยรู้เลย ไหม ใจเราเนี่ยมันชอบไปตามเรื่องราวของมัน แต่เราไม่เคยรู้เท่าทันมันเลย มันจะไปตามเรื่องราวของมันจากเรื่องนี้ไปเรื่องนั้นเรื่องโน้นกระโดดโลดเต้นไปเหมือนลิง นะที่มีความคล่องตัวและมีความรวดเร็วมาก นะ แต่พอเรามีสติมีสมาธิขึ้นมาเราเห็นชัดว่า มันไปเร็วเห็นไหม สมาธิเนี่ยทำให้เราเห็นชัดขึ้น นะแต่เราอาจจะยังไม่ได้เรียกชื่อว่าสมาธิเห็นไหม